พามาเบิ่งค่ะ พามาเบิ่งแนวกินที่จะพาท่านผู้ชมมากินวันนี้ บักส่มค่ะ บักส่ม 4 สหายค่ะ อันนี้บักอะไรนะ บักเมา ลูกเมา ต่อมา หมากอิหยังก็บ่ฮู้ บ่เคยกิน ก็เลยซื้อมา ไอตัวนี้บักขามน้อย แล้วก็บักม่วง บักม่วงนี่เขาบอกว่าเป็นบักม่วงเบา ไอเราก็คิดว่าบักม่วงเบา เออ มันเบา ซื้อน้อยเดียวคือสิได้หลายเนาะ ไปๆ มาๆ ได้อยู่ห้าลูกนะคะ เบา 40 บาทได้อยู่ห้าลูก เป็นตาแซ่บบ่คะ ดู เป็นตาแซ่บบ่คะ บักส่ม 4 สหายนะคะ มื้อนี้ แจ่วก็ 4 สหายเหมือนกันนะคะ อันนี้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลา แล้วก็บักหัวหอมนะคะ อันนี้กะปิแห้งนะจ๊ะ อันนี้กะปิสดๆ เลยจ้ะ แล้วก็อันนี้พริกเกลือ ผงนัวนะจ๊ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ที่ยังไม่ได้เข้ามาชมทุกท่านนะคะ เมนูแนวกิน แนวกินที่จะพาท่านผู้ชมมากินวันนี้นะคะ บักส่มค่ะ บักส่ม 4 สหาย พริกเกลือ น้ำจิ้มก็ 4 สหายเหมือนกันจ้ะ 4 อย่างจ้ะ เพื่อไม่เป็นการสาเวเลียนะจ๊ะ เข้ามากินค่ะ เริ่มจากอีหยังก่อนเนาะ อันนี้บักม่วงนะจ๊ะ บักม่วง แม่ค้าบอกว่ามะม่วงเบา มะม่วงเบา ไอเราก็ว่า คิดว่าเคิ่งโลคือสิได้หลายเนาะ ซื้อมาเคิ่งโล ได้ส่ำนี้จ้ะ เบาอีหลี ห้าหน่วย โอ้ย หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย หกหน่วย ได้หกหน่วย มันเบาภาษาใดวะ แล้วก็อันนี้บักขามน้อย บักขามน้อย อันนี้บักหยังบ่ฮู้ บ่เคยกินก็เลยซื้อมา แล้วก็อันนี้บักเม่า บักเม่าลูกใหญ่ บักเม่า บักเม่า บักข้าวเม่า บ้านเฮาเรียกบักข้าวเม่า บ้านเฮามันสิหน่วยน้อยกว่านี้บ่จ๊ะ ไอ้ลูกน้อยๆ แต่ลูกใหญ่ๆแบบนี้ ลูกน้อยๆที่มันอยู่ปลายนาหัวนา ลูกอันน้อยๆเป็นพวงแบบนี้ แต่ว่ามันหน่วยมันน้อยกว่านี้ อันนี้บักเมาพันธุ์ใหญ่ เรามากินบักม่วงเบาที่เขาบอกว่าเบานะจ๊ะ เริ่มจากอีหยังก่อน เริ่มจากอันนี้ก่อนนะจ๊ะ สิเข้ากันบ่ก็บ่รู้นะจ๊ะ อร่อย คือส้มแท้ บักม่วงยังคือมาส้มคักแท้ ส้ม ส้มคักส้มแน่ ส้มฮ้ายส้มขาด เดี๋ยวขอคั่นเวลานิดนึงนะคะ ลืมตุ้มหู ซื้อตุ้มหูมาใหม่ ใส่ตุ้มหูให้พี่น้องเบิ่งก่อน ขอเวลาพักครึ่ง 2 วินาทีนะจ๊ะ มาแล้วจ้า ตุ้มหู ตุ้มหู มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เป็นตุ้มหูก็ได้ เป็นที่หนีบผ้าก็ได้ กินอย่างละอันก่อนดีกว่า บักขามก็แซ่บ ตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ ส่งแก้วพริกเกลือน้ำปลาร้าขึ้นไปกินบนต้นบักขาม แซ่บอีหลีได้บรรยากาศ ไผรู้ว่าหมากอีหยังก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ อันนี้บ่ส้มปานใดบ่เปรี้ยว มันคล้ายๆบักเฟือง คล้ายๆบักเฟือง มะเฟือง คล้ายๆมะเฟืองนะจ๊ะ เรื่องนี้ก็แซ่บอยู่นะคะ หมากอันนี้ก็แซ่บอยู่นะคะ มันบ่เปรี้ยวปานใด มันเปรี้ยวแบบพออมล่อม ตอนเป็นเด็กน้อยกินอย่างนี้นะคะ ตอนเป็นเด็กน้อยก็เอาเนี่ย จุ่ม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 แล้วก็รูดเลย อือหือ อือหือนี่บ่ได้แซ่บนะคะ ส้ม <laughs> คือส้มแท้ ที่มันส้มนี่เพราะว่ามันยังบ่สุกนะคะ อันเนี้ยมันกำลังพอกิน พอกินส้ม มันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวหลายคัก ส้มคัก ถ้าอันนี้หน่วยมันดำ มันเป็นสีดำนะคะ มันจะหวาน อันนี้เรามาทำอย่างซี่ก่อน ขออนุญาตนะจ๊ะ เม็ดเด็ดลูกมันใส่นี่ก่อน มันจะกินง่าย แล้วเราก็มาส่ง ส่ง ส่ง แล้วก็ตักกินเลย ส่มคักส่มแหน่ ส่ม ส่มเบิดคำสิเว้า ส่มก็บ่ม่วงอีก โอ้ย ฮะ อิหยังเกาะ มีคนถามว่า เอาอันนี้อันใหญ่ๆ นี่หนีบหู บ่เก็บบ่ โอ้ย สิเหลือบ่ บ่เก็บได้จั่งใด อันใหญ่ปานนี้ แม่นบ่พี่น้อง เก็บก็อดเอาจ้ะ ใหญ่แล้ว มีคนสงสัยหลายแท้วะ ผู้ใดถามมา สงสัยนั่นสงสัยนี่ ถามนั่นถามนี่ ขัดจังหวะเวลาการกิน โอ้โห โอ้ย ตาสว่างเลย สว่างคาตาเลย โอ้ย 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 ส้ม ส้มอีหลี เฮามาลอง กะปิแห้ง กะปิทรงเครื่องแห้ง กะปิแห้ง แซ่บนะคะ บักขาม กินกับแจ่วอีหยังก็แซ่บ ตอนเป็นเด็กน้อย แบบฝานฝานฝาน ซอยซอยซอยเป็นชิ้นน้อยๆ มีแต่เว้าหลาย ซอยเป็นชิ้นน้อยๆ แล้วก็ ตักซดกับน้ำปลากับ น้ำตาล แซ่บอยู่นะคะ <coughs> บักม่วง โอ้ย บักม่วงก็แซ่บ โอ้ย แซ่บ ยังมักอันนี้เบิ่ง กินหมดแล้วความเปรี้ยวยังคงเหลือ หมากอันนี้มันหน่วยน้อยเนาะ มันก็เลยตุ้ยบ่ได้ มันก็เลยตุ้ยกะปิลำบาก โอ้ย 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 ความส้มบ่เคยปรานีไผ ส้มแบบคงที่อีหลี กลืนลงไปกลืนลงท้องแล้ว ก็ยังส้มอยู่ในปากอยู่เลย โอ้ย พริกเกลือ พริกเกลือลาวหรือเปล่า เป็นคนจีนเป็นคนอีสานคนลาว คนอีสาน มะขามนะจ๊ะ โอ้ย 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 ได้นะคะได้ เรามาลองกินกะปิเบิ่งนะคะ กะปินี่ก็เฮ็ดแนวกินได้หลายอย่างนะคะ หมูสามชั้นผัดกะปิก็แซ่บนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาท่านผู้ชมทำนะคะหมูสามชั้นผัดกะปิ กะปิกิปะกะปิเอามาตุ้ยกัน น่าจะบ่ได้กัน น่าจะเข้ากันบ่ได้ แต่สำหรับคนชอบก็น่าจะได้อยู่นะคะ สำหรับคนชอบ ก็น่าจะได้อยู่ กินกับกะปิเพียวเนาะกะปินี่ก็เค็มเนาะ มีแต่ลูกหล่นๆอ่ะมีแต่ลูกที่มัน เป็นพวงอ่ะ แบบอันเนี้ย แบบข้าวเมาข้าวเมา อ๋อ ปฏิเค ปฏิโก บ่เวิร์ก บ่เวิร์กสำหรับน้องใบหน้านะคะ แต่คนอื่นก็อาจจะชอบ มันชอบบ่คือกันเนาะ ชอบต่างกัน กินต่างกัน ส่วนโตน้องใบหน้าชอบอันนี้ที่สุดเลย กินได้กับทุกอย่าง กินก็ได้กับผสมทุกอย่าง หอมข้าวคั่วนำนะคะ กะปิอันนี้ก็ได้อยู่นะคะ กะปิรองลงมานี่ก็ได้อยู่ อร่อยอยู่ ได้อยู่ อร่อยอยู่ แซ่บอยู่ น้องใบหนาดพาท่านผู้ชมมาลองกินส่ำนี้นะคะ คือสิกินบ่หมดดอก มันหลายโพด มันถาดใหญ่นะคะ มันถาดใหญ่อีหลีนะ ถ้ากินหมดนี่คือสิวิ่งเข้าห้องน้ำแทบบ่ทันน่ะ มันเยอะ มันหลายอีหลีนะ มันหลายอีหลีนะคะ มื้อนี้น้องใบหนาดขอตัวลาไปก่อนนะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า